กลางตรงนี้ครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าสะบักจมเนี่ยปล่อยให้มันจมนานๆมันปวดร้าวชาลงแขนได้เลยนะครับปวดสะบักบริเวณตรงกลางตรงนี้ครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าสะบักจมเนี่ยปล่อยให้มันจมนานๆมันปวดร้าวชาลงแขนได้เลยนะครับนั่นก็เพราะว่าพอตรงสะบักมันตึงไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อชุดตรงนี้ มันตึงไปหมดเลยครับแล้วมันก็จะไปโดนพวกรากประสาทอะไรต่างๆนะครับ วิธียืดนะครับเราก็ต้องยืดทุกวันนะครับเพราะว่าเราใช้งานทุกวันนะเอาอันแรกสุดนะครับเอามือมาด้านหน้าเราก็จับด้านล่างแล้วก็ดึงเฉียงไปด้านหลังเฉียงโน้มไปเยอะๆอย่างนี้เลยครับโอ้มันจะตึงตรงสะบักตรงนี้มากเลยครับถ้าสมมติบางคนไม่ชอบแบบนี้นะครับก็ช่างมันเอาข้อมือขัดก็ได้แล้วก็ดึงเฉียงหรือบางคนไม่ชอบอีกเอามือจับดึงเฉียงลงไปขอแค่มันโดนดึงเฉียงไปด้านหลังเนี่ยครับยกตัวอย่างครับ1 2 3 4 5โอ้โหตึงจัดๆเลยครับแล้วก็5วินาทีทั้ง2ด้านเลยนะครับสัก5ยกแต่ไหนๆก็ทำแบบนี้แล้วเนี่ยเอาขึ้นมาด้านหน้าเอามาดึงอย่างนี้ด้วยนะครับ1 2 3 4 5สัก5วินาที5ยกนะครับมันก็จะได้ยาวรูดไปถึงนู่นเลยส่วนอีกอันนึงนะครับเราก็จะเน้นทำให้กระดูกตรงอกนะมันสมดุลขึ้นด้วยเอามือเกาะกำแพงนะครับแต่วันนี้เราเกาะต่ำนะพอเกาะต่ำเสร็จปุ๊บกางขาไว้ด้านหลังเยอะๆแล้วก็ก้มลงไปปึ๊บแขนตรงด้วยนะแล้วก็ก้นไปด้านหลังใส่ความรู้สึกเข้าไปตรงอกตรงนี้ โอ้ยตึงมากๆ1 2 3 4 5โอเคครับใครที่ทำงานเยอะๆเนี่ย